แฟนคลับก็เยอะมากๆครับแล้วก็เยอะมากขึ้นแล้วเราก็ดีใจมากที่อยู่กันมานานถึงห้าปี เพราะว่าเอาจริงๆห้าปีก็เป็นเวลาที่แบบโหเกิดมาขวบหนึ่งสองขวบสามขวบห้าขวบก็เหมือนแบบอนุบาลสองจะขึ้นอนุบาลสามอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ค่อยๆโตไปด้วยกันโตไปด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยก็เริ่มโตขึ้น แล้วก็เหมือนแบบว่าเอ่อหาเพื่อนเก่งขึ้นอะไรเก่งขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็สบายใจที่มีแฟนคลับที่เป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าคอยแบบว่าคอยสนับสนุนเรามาแบบว่าตลอดเลยตั้งแต่แบบว่าห้าปีตั้งแต่เราเล่นแบบว่าซีรีส์คู่กันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราสองคนโชคดีที่มีแบบว่าด้อมที่แบบ
อืม
baby อะไรเงี้ยคอยสนับสนุนแล้วก็รักเราแล้วเดี๋ยวนี้กันเห็นได้ชัดว่ามากเมื่อก่อนจะมีแต่เด็กๆใช่ไหมครับที่แบบตามเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีแบบว่ามีหลายๆวัยมากขึ้นอะไรเงี้ยวันนี้เด็กแบบน้องๆที่แบบปีเจอเมื่อกี้ยังบอกแบบเบี้ยวยังเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยเออเด็กมาก
อืม ครับ ตัวเท่านี้
<laughs>
พ่อผมเป็นพ่อผมไม่ให้ออกจากบ้าน
เออ
จริง
เด็กมากแล้วเขาก็มาหาเราสองคนเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ๆอืม
อืมอย่างปีนี้มีเขามีอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์เราสองคนในวาระครบรอบห้าปีบ้างไหม
ก็ด้วยการที่เรามาเจอกันเรายังคงเจอกันไม่ได้ครับเขาก็ส่งคลิปมาแล้วก็บอกในทวิตเตอร์ว่าเฮ้ยแต่ละคนรู้สึกยังไงเราก็เข้าไปนั่งอ่านครับพอเรานั่งอ่านเอ้ยเราก็แบบได้กำลังใจที่ดีมาแล้วก็แรงสนับสนุนที่ดีเราก็เลยแบบอืมเราควรทำอะไรให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็เลยอัดคลิปไปแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กับเรามาแบบครบรอบห้าปีแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักทุกๆอย่างถ้ามันดีขึ้นเดี๋ยวเราจะตอบแทนอะไรให้ได้มากกว่านี้ครับ
อย่างหลาย ๆ คู่เขาก็ปรับเปลี่ยนเป็นจัดแฟนมีตแบบออนลงออนไลน์อย่างคู่เรามี plan บ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวคุยคุยกับกันก่อนละกันครับว่าเอ้ยจะเป็นยังไงดีแต่ว่าเราก็คิดว่าจะทำในลักษณะที่แบบเออให้ทุกคนได้แบบเข้าถึงเรา
อืม
อืม
แต่ผู้อื่นเขาแบบจัดแบบ new normal อย่างเงี้ยเรามีแบบแผนๆในหัวอยากอยากจะทำแบบ new normal บ้างไหม
New normal เหรอครับ New normal มันเยอะแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ารอเจอเลยดีกว่าเราเราแบบ
เออ
New normal แบบเสียตังค์อ่ะไม่ไม่เอาไม่อยากไม่อยากเก็บตังค์อ่ะอยากแบบเออทำด้วยแบบใจแล้วก็อยากให้เขาได้รับอะไรเต็มๆไปอืม
ช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าหลายคู่มันก็เกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
มันเหมือนกระแสคู่เรามัน drop ลง
อืมที่จริงไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าเรื่องแบบว่ากระแสแบบ drop ลงอะไรเงี้ยเพราะกันกันกับต้องต้องเอาความจริงว่ากันกับปะปีก็ตั้งแต่แรกเราก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โห
ไม่ได้ว้าวมาตั้งแต่แรก
ว้าวมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่เราใช่แต่เราก็รู้สึกว่าเออก็ยังไม่มีใครที่แบบว่าไม่ไม่ก็มีแต่คนแบบคอยสนับสนุนเราอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอย่างเงี้ยกันว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยในตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็โอเคครับก็อยากไม่เคยคิดว่าแบบว่าเออแบบ
ค่อยๆเดินมา อืม อืม ใช่ ไม่ได้อยากเปรี้ยงป้างครับ อยากแบบเดินไปเรื่อยๆ
เออ
อย่ามาขัดขากูก็พอเออขอ
เออ <laughs> แล้วถ้ามีคนขัดนะ
กูก็กล้ากระโดดข้ามไปอะไรอย่างงี้
ก็เดิน
แต่เราสองคนเข้าใจไหมเวลาแบบมีคู่จิ้นแบบคู่ใหม่ๆเกิดขึ้นมาใน
ครับ อืม
โอ้ยสัจธรรมของโลก
วงการตลอด
เอางี้ตลอดห้าปีกันว่ามีทุกปีมีทุกปีดีกว่า
ครับ อืม ทุกเดือนเลยเดี๋ยวนี้
เออ
มากันเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
อืม
เราแอบหวั่นใจบ้างไหมคะว่าแบบรุ่นน้องอาจจะแบบกระแสดังกว่าเปรี้ยงกว่า
ไม่หวั่นเลยครับสนับสนุนด้วยฮะเขาจะดังกว่าจะดีกว่าโห happy ดีมากเลยแต่เราก็ต้องรักษามาตรฐานตัวเองที่อย่าทำให้ตัวเองแบบ แย่ลงหรือว่าคิดว่าตัวเองดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม ใช่กันว่าแต่ละคู่กันว่าที่แบบว่าเข้าเข้ามาในแบบว่าในในวงการนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเขาก็คงมีเสน่ห์แบบแตกต่างกันไปอย่างเช่นคู่เราแฟนๆก็สามารถเลือกที่จะเสพเลือกที่จะชอบกันได้อะไรเงี้ยกันว่าก็ต้องแล้วแต่เขาอะไรเงี้ย
อืม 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 เราก็ไม่ได้บังคับแบบเฮ้ยชอบกูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่กล้าทำไม่กล้าทำ
อย่าทิ้ง อย่าทิ้งไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
เออ
เออ
การน้อยอกน้อยใจเนาะหรือยังไง
ไม่น้อยอกน้อยใจครับ เราเราอายุเยอะแล้วครับ เราต้องเข้าใจโลก
แต่มีแซวแต่มีแซวบ้างถ้าบางคนที่เราจำหน้าได้อะ
เออ
ว่าแบบเอ้ยไปนั่นมานะอย่างเงี้ยเออมีเล่นๆ
อ่าแล้วก็แอบแซวแอบแซวแอบแซว
เออแอบแซวอะไรเงี้ย
แล้วเรามีแซวแบบคู่จิ้นเพื่อนๆเราบ้างบ้างเพื่อนๆน้องๆเราแบบเว้ยตอนนี้แบบเปรี้ยงป้างนะอย่างเงี้ย
มีมีมีเตนิวอะไรอย่างเงี้ยคริสสิงโตไบร์ทวินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มา
เออ
เอิร์ธกับ
มิก
มิกเออ
เอิร์ธมิกอ่ะเดี๋ยวนี้มานะ แล้วก็แบบเฮ้ยบอกเออให้ดีใจด้วยที่แบบมาถึงตรงนี้แล้วก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คือเอิร์ธเนี่ยก็เล่นมานานมากแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแฟนคลับที่หนาแน่นอะไรขนาดนั้น
เออ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยห้างแตกอะจ๊ะ
เออ
เออเราก็แบบเฮ้ยเอิร์ธยินดีด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเราผ่าน
อืม
moment นั้นมาแล้ว
ก็ก็
มี
ก็มีก็มีบ้างก็มีบ้างก็มีบ้างครับ
เออ แล้วถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติตัวออฟตัวกันเองจะต้องมีผลงานเดี่ยวๆคู่เออเดี่ยวๆแยกออกไป
ครับ
ครับ
มันจะทำให้แบบมีปัญหากันไหมนู่นนี่นั่น
โชคดีนะที่แฟนคลับเราเข้าใจเนาะ
อืมกันว่ากันว่าไม่มีครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้ปีสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เล่นคู่กันเลยเลยนอกจากจะมีแบบโปรเจกต์แฟนมีตบ้างหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยที่จะกลับมาคู่กันแฟนๆก็เหมือนเดิมครับคอย
อืมใช่ อืม
support อย่างเต็มที่การเล่นเรื่องอื่นก็ support ปะปีเล่นเรื่องอื่นก็ support อะไรเงี้ยครับก็น่าจะปกติเพราะว่ากันว่ามันไม่ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนไป
ใช่ ใช่ผมก็ถ้าสมมติว่ามีปัญหาผมก็จะด่าเลยว่า มีปัญหาทำไมมันเป็นงานอย่าไปแบบไปคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีใจไหมที่แบบว่าเราไปมีผลงานผลงานแยกกันแล้วแต่แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นและเข้าใจเรา
ดีใจครับ
โชคดีครับแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบเออคุยคุยแล้วเข้าใจแล้วก็เหมือนแบบเออเราเข้าใจแบบนี้เขาเข้าใจแบบนี้แล้วเราเข้าใจตรงกันอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุด
อืม อืมอย่างตอนนี้อีเวนต์ก็กลับมาแล้วเนาะเออออกอีเวนต์ถี่นะ
อืม อืม happy
เรื่อยๆ
เออ
เลย
เรื่อยๆเรื่อย
happy เลย
เออ
ช่วงนี้จะออกถี่ขนาดไหนคะ
ๆก็
เอ่อถี่ที่สุดที่เป็นไปได้ครับ
ที่ว่างครับก็ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายซีรีส์แล้วด้วยแต่วันว่างก็ถ้ามีงานก็มาได้นะครับ
ครับ อืม
เอออีเวนต์ติดต่อเข้ามาเยอะไหมเราสองคน
อืม
ต้องถามด้วยพี่
เยอะไหมพี่ยุ้ย
เยอะเอ
เรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆครับตอบแบบถ่อมตัว
อ
ๆเรื่อยๆก็คือยังรับได้อยู่เออ
เอ่อ
เออ
ยังไม่แน่นนะครับ
เอองานพรีเซนเตอร์ล่ะ
เออ ก
ก็ก็พอมีครับพอมีพอมี
็
เออ
เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันครับตอนนี้ก็สามสี่ตัวแล้วแล้วก็ขอให้มาอีกละกันครับ
ก็เราพร้อมที่จะรับ เออ
เรียกว่ากลับมาลุยเต็มที่หลังจากมันพักโควิดไปเนอะ
อืม
ครับ
ใช่ครับ คืออยากลุยเต็มที่ตลอดเวลาแหละครับจริงๆแล้วแต่ว่าสถานการณ์มันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยครับเราก็อยากให้ให้ทุกอย่างแบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้เพราะว่าถ้าเราหายแล้วดีเนี่ยเราดีขึ้นไปพร้อมกันแต่ถ้าคุณพลาดครั้งเดียวคุณไม่ได้พลาดแค่คนเดียวคนรอบข้างคุณหกคนคูณหกสามหกสามหกคูณหกอีกมัน มันไปเรื่อยๆอะครับอืม
เรียกว่าปีนี้ก็จะได้เห็นออฟกับกันตลอดทั้งปีทั้งอีเวนต์ซีรีส์แล้วก็งานต่าง
ครับผม
ครับ
ๆโอ